สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับวินันนะครับโอเคเมื่อวานพี่เพิ่งเคยเจอไอ้ตัวนี้น้องๆมีน้องส่งให้นะครับลองดูเขาประกาศดิประกาศวันที่หกประกาศเมื่อวานโอ้โอเคเพิ่งเคยเห็นนะครับพอเจอไอ้กราฟนี้เข้าไปคือแบบอืม พี่ว่าอาจจะยากเลยนะน้องบอกเลยครับ <laughs> เฟ้อจัดๆนะครับอ่ะมาวันนี้จะเป็นประเด็นนะครับก็คือสรุปก็คือมันมีคนที่สามารถยื่นได้เนี่ย แปดพัน กว่าคนนะใช่แล้วปีนี้รับประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับอันนี้โดยประมาณนะอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับอ่ะเฟ้ออะไรขนาดนี้สิ่งที่น้องๆอ่ะน่าจะเจอคำถามคือมันจะเหลือที่ให้ฉันไหมเนี่ยนะครับคะแนนพุ่งแน่เลยใช่ไหมนะครับพี่ว่าน่าจะใช่แล้วแหละโอเคตามกว่า หกสิบห้าจุดห้า เนี่ยพอมีโอกาสไหมมาเราจะมาเข้าประเด็นกันนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยพี่ขอวิเคราะห์ไอ้ตัวนี้ก่อนเลยน้องๆนะครับไอ้แผนภูมิตัวนี้เนี่ย พี่เพิ่งพี่เพิ่งเห็นเมื่อคืนเมื่อคืนแบบเออจริงๆก็เมื่อคืนประมาณ หลังเที่ยงคืนนะเออมีน้องส่งให้นะครับหลังจากที่พี่ลงคลิปไปเมื่อวานโอ้โหถ้าเห็นอย่างนี้แล้วพี่ว่าคะแนนน่าจะพุ่งพุ่งมากกว่าไอ้ที่พี่วิเคราะห์ในเริ่มแรกนะเพราะว่าเนี้ยมันเป็นข้อมูลจริงๆน้องๆเพราะว่าเออ <laughs> อ่ะมามามันคืออะไรมันคืออะไรมาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับอย่างแรกก็เลยเนี่ยก็คือคนที่อ่าสามารถรอดกสพทเนี่ยมันจะมีประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับก็คือรอดสามสิบอ่าประมาณนั้นผ่านเงื่อนของเงื่อนไขอะไรแล้วนะครับประมาณนั้นก็คือเหลือประมาณหมื่นกว่าคนนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือไอ้หมื่นคนนี้เขายืนยันสิทธิ์ไปแล้วครับก็คือเอารอบที่หนึ่งรอบที่สองไปแล้วประมาณนั้นดังนั้นก็จะเหลือ แปดพัน กับอีกสิบเอ็ดคนซึ่งเขาให้คะแนนมาเลยว่า แปดพันสิบเอ็ด คนนี้กสพทคะแนนรวมเท่าไหร่นะกสพทก็คือ TPAT หนึ่ง ใช่ไหมครับ บวก A level ก็คือรวมแบบให้เสร็จสับแล้วอะเออเรียงเลยศูนย์จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นอ่าว่าในแต่ละช่วงเนี่ย ในแต่ละช่วงคะแนนเนี่ยมันมีน้องเท่าไหร่บ้างเป็นตารางแจกแจงความถี่นะก็คือความกว้างชั้นประมาณสามอืม นะครับประมาณอ่าโอเคโดยลักษณะของไอ้ตรงนี้เนี่ยน้องพี่เห็นตอนนี้พี่ตกใจมากเลยอะคือน้องลองดู แม่เจ้าเจ็ดสิบสองขึ้นไปแบบเฮ้ยจริงดิล่อแบบเป็นร้อยเลยเหรอแบบร้อยร้อยเยอะมากคือปกติแล้วถ้าเป็นตามภาวะปกติน่ะคนที่เกินเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับหรือว่าเกินเจ็ดสิบสองเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สามร้อยก็เทพแล้วนะอันนี้คือล่อแบบสี่ร้อยกว่าเลยเหรอ โหเยอะมากนะครับอ่ะมาวิเคราะห์กันทีละประเด็นกันดีกว่าน้องๆมาครับเริ่มแรกก่อนเลยอ่ะน้องๆดูตามพี่นะอันนี้พี่เขียนไว้ให้แล้วนะครับอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยให้เราลองสังเกตตัวนี้ก่อนครับ น้องคนที่ได้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าขึ้นไปแล้วกันครับพี่รวมให้แล้วมี สี่ร้อยสิบเจ็ดคนอ่ะอันนี้คือเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะอ่ะอ่ะเจ็ดสิบห้าขึ้นไปแล้วก็ช่วงคะแนนของน้องที่ ที่ได้ นับเป็นช่วงแล้วกันนะเพื่อให้ได้คิดง่ายๆช่วงหกสิบเก้า หกสิบเก้าก็ถือว่าเยอะนะครับจริงๆก็คือติดติดแพทย์แน่ๆอ่ะอ่าประมาณนั้นแต่ว่าปีนี้เนี่ยหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยอันนี้คือเจ็ดสิบห้านะ โอ้หกร้อยกว่าคนครับหกร้อยห้าสิบหกคนดังนั้นเอาง่ายๆอ่ะสองอันนี้รวมกันอ่ะ พันกว่าแล้วนะ พันกว่าคนแล้วนะนั่นหมายความว่าไงอ่ะหมายความว่าเจ็ดสิบห้าบวกอ่ะ เจ็ดสิบห้า สิบขึ้นไปอ่ะมีน้องอยู่ในครั้งในระบบตั้งพันกว่าคนนะอ่าแล้วหมอรับกี่คนครับ หมอเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันรับประมาณ สองร้อย สองพันสามร้อยสามสิบสามอันนี้โดยประมาณนะอาจจะมีรับเพิ่มนะครับประมาณนะคำถามคือ สองพันสามร้อยสามสิบสาม พี่เอามาจากไหนพี่เอามาจากตรงนี้ครับ โอเคอ่ะน้องมาดูตรงนี้นะครับพี่เอามาจากตัวกลุ่มสถาบันแพทย์ประเทศไทยปีสองห้าหกแปดเลยนี่นี่มันจะมีจำนวนที่ปริมาณในการรับประมาณนี้ครับน้องเห็นปะ เอ่อแพทย์ขอนแก่นยี่สิบโดยประมาณนะครับแต่ว่าจริงๆรับจริงอาจจะมีรับเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าประมาณนั้นจุฬาหนึ่งเจ็ดหกอ่าประมาณนั้นอ่าแล้วก็พี่ก็นั่งไล่เลยครับ ตึบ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 ตรงนี้นะอ่านั่งไล่นั่งไล่โอเคอ่าเบสเสร็จเลยแล้วกันเบสเสร็จก็คือรวมทั้งสิ้นเนี่ย สองพันสามร้อยสามสิบสาม โดยประมาณนะครับอาจจะมากหรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าโดยโดยประมาณนี้เราประมาณ สองพันสามร้อย กว่าคน นะครับพี่ก็เลยเอามาสร้าง สร้างเป็นข้อมูลนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล โอเคเป็นไงดูแล้วกลับมาแล้วนะครับมา น้องๆครับเพราะนั้นพี่เรียงลำดับให้แล้วนะจาก ข้อมูลตรงนี้เรียงให้ครับหมอครับ หมอมี หนึ่งพันหกสิบห้า คนอันนี้คือของรัฐนะครับของเอกชนเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน ไอ้อีกร้อยประมาณหนึ่งร้อยสิบคนนะเอ่อเอกชนก็คือเอ่อแพทย์รังสิตอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่าที่สามารถอยู่ในของกสพทด้วย ใช่แล้วก็ทันตะรับแค่สามร้อยหกอ่าอันนี้คือของรัฐนะตัวหน้าคือของรัฐบาลนะครับอ่าของรัฐ ใช่ของรัฐอันนี้คือรวมทั้งในกรุงเทพแล้วก็รวมต่างจังหวัดนะของรัฐทั้งหมดนะอ่าอันนี้คือตำแหน่งของรัฐนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเอกชนที่เขาเปิดรับนะครับอ่ารวมเบ็ดเสร็จก็คือ สองพันสามร้อยสามสิบสาม อ่ะฮะอ่ะน้องๆครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย หมอรัฐครับ หนึ่งพันหกสิบห้า ครับ แค่เจ็ดสิบห้า แม่เจ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ล่อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วอ่ะ หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบสาม คนหมายความว่าไงหมอรัฐนะครับแต่แน่นอนว่าคนที่ได้เอ่อเกินเจ็ดสิบห้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เลือกหมอน้องๆเขาอาจจะเลือกทันตะก็ได้ถูกป่ะเพราะนั้นพี่ก็เลยขอเหมาเลยแล้วกันนะครับก็คือขอเหมาหมอทันตะเลยอะรวมอันนี้สองอันของรัฐเนี่ยก็จะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนอันนี้คือหมอทันตะของรัฐนะครับแล้วเราก็ลบกับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม มาจากไหนมาจากน้องที่ได้เกินเจ็ดสิบห้าขึ้นไปครับรวมหมดเลยนะเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คือรวมสองช่วงนี้รวมกันได้เป็นเท่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับเขาจะเหลือ เขาจะเหลือประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด คนอันนี้คือหมอทันตะของเรานะเหลือสองร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า หมออ่าสองร้อยเก้าสิบแปดคนดังนั้นอ่าอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้พูดพูดผิดนี่หว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแค่สี่ร้อยสิบเจ็ดคนโอเคแล้วก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ หกร้อยห้าสิบหกโอเคโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่นั่นหมายความว่าเอาไงเอาใหม่นะน้องๆนะครับก็คือหมอกับทันตะของรัฐเนี่ยรวมกันเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือโดยประมาณนะครับอาจจะมากกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ลบกับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เนี่ยก็คือน้องที่ได้หกสิบเก้าเป็นต้นไปนี่นี่ cut off ที่ตรงนี้ นี่ cut off ที่ตรงนี้ ใช่ หกสิบเก้า บวก หกสิบเก้า บวกเนี่ยมีเป็นพันกว่าคน เยอะไหมเยอะครับ นั่นหมายความว่าน้องที่ได้ต่ำกว่า หกสิบเก้า น้อยน้อยกว่า หกสิบเก้า จะเหลือหมอทันตะอีกประมาณเกือบ สามร้อย ที่ที่นั่ง อ่ะ ประมาณนั้นเห็นแล้วหนักใจใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยๆวิเคราะห์ต่อนะครับอ่ะฮะ ซึ่งพี่ลองไปหาข้อมูลจากตรงนี้เนี่ย จุฬาเซียรามานะครับ อืม อันนี้คือจากที่เขาประกาศเมื่อกี้นะที่ให้ดูเนี่ย มันมีรับรวมกันทั้งหมด อันนี้คือตำแหน่งแพทย์นะครับ ใช่ แพทย์เนี่ยรวมกัน สี่ร้อยสิบแปด คน ซึ่งแค่น้องที่ได้ เจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปอ่ะ ก็ สี่ร้อยสิบเจ็ด แล้วอ่ะ คือเกือบเกือบจะปิ่มแล้วอ่ะ แทบไม่เหลือให้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เห็น อ่า พี่ดูประกาศเนี่ยเขาก็จะประกาศรับเพิ่มนะครับ อย่างเช่นของศิริราชเนี่ย อาจจะรับเพิ่มมากกว่านี้ อ่า ประมาณนั้น คือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ อ่า ประมาณนั้น โอเค อ่ะ โดยรวมแล้ว เราก็เลยแบบ เออ เข้าใจแล้วทำไมน้องถึงเศร้าใจ เพราะว่าพี่เห็นอันนี้พี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ ประมาณนั้น โอเค ดูท่าทางจะยากจริงแล้วล่ะน้องๆจ๋า มาเดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์นะครับ ว่ามันมีช่องทางที่จะเป็นไปได้ไหมนะครับ อ่ะ สรุปนะตอนนี้ก็คือต่ำกว่า หกสิบเก้า มีตำแหน่งหมอทันตะของรัฐบาล รวมกันประมาณ สอง สามร้อย วัตที่นั่งนะครับ อ่ะ เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะไม่ดูละ ปึ๊บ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  เราก็จะมาดูตัวตัวช่วงคะแนนต่อมาครับ คำถามคือช่วงคะแนนต่อมาเนี่ยก็คือเป็นช่วง หกสิบหกถึงหกสิบเก้า ซึ่งมีน้องตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนครับ พี่ลองไล่เลยครับ สมมติว่า สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนเนี่ย ตำแหน่งหมอทันตะ สมมติพวกนี้เขาเลือกหมอทันตะหมดนะ อ่ะฮะ มันจะเหลือ สองร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหม เราก็เทียบเป็นหยัตยางง่ายๆเลยครับ อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือช่วง ช่วง หกสิบหกถึงหกสิบเก้า นะ เปอร์เซ็นต์ อ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่ะ หมอทันตะเนี่ยรับได้แค่ สองร้อยเก้าสิบแปด คนก็จะเต็มแล้วครับ ประมาณนั้นก็เทียบเป็นหยัตยางก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด แสดงว่าตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับได้ประมาณอีก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือพี่ขอ ขอแบบว่าเอาประมาณคือการกระจายแบบเท่ากันนะ เทียบหยัตยางได้ แต่ของจริงมันจะ มันจะไม่ได้กระจายอย่างนี้ถูกป่ะ ของ ของจริงมันจะกระจาย กระจาย คะแนนมันจะกระจายตามค่า เอส ดี นั่นหมายความว่าคะแนนเด็กจะไม่ได้แบบกระจายแบบนี้ มันอาจจะมีเกาะกลุ่มบ้าง แต่พี่ขอเอาแบบคิดง่ายๆแล้วกัน ขอแบบกระจายเท่ากันนะครับ เห็นเป็นภาพเปาโดยประมาณแล้วกันนะอ่ะ แสดงว่าตัวนี้เนี่ย สองเก้าแปด เนี่ยสามารถถอยหลังลงมาจาก หกสิบเก้า ได้อีกประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นหมายความว่ามันจะ cut off ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ตำแหน่งหมอทันตะที่เป็นของรัฐก็จะจบที่ หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคิดตามสถิตินะครับ แต่ของจริงอาจจะ อาจจะเหลือ อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะ อาจจะเหลือสัก หกสิบหก หกสิบห้า ก็ได้ แล้วแต่นะครับ อันนี้ของจริง อันนี้คือพี่แบบเอาตามข้อมูลที่มีนะตอนนี้นะ ประมาณนั้นไอ้นี้เราตกใจใช่ไหมเออ <laughs> เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ประมาณนั้น อ่ะ ต่อมาครับ คำถามคือ อ่า น้องคนที่ สี่เก้าหก เอ่อ สี่เก้าสี่ เนี่ย คนที่แบบว่าได้ไม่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 ติดตรงนี้ครับ เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไปเลือกอะไร เขาก็จะเลือกปิดท้ายเภสัชเอาไว้ใช่ไหม แน่นอนว่าเขาก็จะไปกินเภสัชต่อนะครับ เภสัชเนี่ยของรัฐเนี่ยมีอยู่ สี่ร้อยห้า ตำแหน่ง นะครับ อ่ะ เราก็ลองคิดง่ายๆเนี่ยว่า เอ่อ ช่วง หกสิบหกถึงหกสิบเก้า เนี่ยนะครับ ของหมอทันตะเนี่ยเอาไป สองเก้าแปด ใช่ เพราะฉะนั้นจาก สี่เก้า สี่เก้าสี่ เนี่ยก็จะเหลือ อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนเยอะนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนที่แบบว่าเฮ้ยตำแหน่งมันหมดแล้วอ่ะ แล้วเขาจะไปไหนเขาก็จะส่วนใหญ่น้องเขาจะเลือกทันเลือกเภสัช ติดทิ้งท้ายเอาไว้ครับ ซึ่งน้องคนนี้ก็จะต้องติดเภสัชถูกป่ะ ถ้าตามคิดแต่ตามหลักแบบ ตามหลักสถิติแล้วเออเขาก็จะไปเลือกเอ่อก็ไปแย่งก็จะไปแย่งตำแหน่งของเภสัชนะครับ จาก สี่ร้อยห้า นะฮะนั่นหมายความว่า สี่ร้อยห้า ก็จะต้องลบกับ หนึ่งหกเก้า ของน้องที่พลาดหมอพลาดเอ่อพลาดหมอพลาดทันตะนะครับ อ่าประมาณนั้นก็จะเหลือเภสัชอีก สองร้อยเก้า ตำแหน่ง ใช่ อันนี้คือจบแล้ว สองร้อยเก้า ตำแหน่ง เราก็จะ ดูในลำดับชั้นต่อไปก็คือ หกสิบสามถึงหกสิบหก หกสิบสามถึงหกสิบหก เนี่ย ก็จะมีอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบ คนครับ ใช่ เหลือตำแหน่งเท่าไหร่อ่ะ เหลือตำแหน่ง สองร้อยเก้า อ่ะ เราก็ตั้งเลย ห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ถ้ากระจายคะแนนกระจายเท่ากันนะ อันนี้คือเต็ม สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก หกสิบสามถึงหกสิบหก นะครับ เภสัชรัฐเนี่ยเหลือแค่ สองร้อยเก้า ครับ ใช่ เพราะนั้นมันจะถอยหลังไปอีก หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราก็เอา หกสิบหก เลยครับ ตัวมากนะ แล้วก็ถอยหลังไปอีก หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเภสัชเนี่ย ถ้าเคาะออกมาแล้วว่ามันจะ cut off ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดเก้าสี่ เออ นั่นหมายความว่าถ้าได้น้อยกว่านี้อาจจะไม่ติดเภสัชรัฐ อ่ะ อันนี้คือวิเคราะห์ตามสถิตินะ เดี๋ยวพี่จะวิเคราะห์ตามหลักความเป็นจริงด้วยนะครับ อันนี้คือพูดเฉพาะเชิงสถิติเท่านั้นนะ ประมาณนั้นเห็นแล้วมันจะตกใจใช่ไหมอืม เออ พี่มันแหละสถิติมันจะตกใจแหละ เพราะมันเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ อ่ะ โอเค คำถามต่อมาก็คือจากตรงนี้ไป หกสิบสี่จุดเก้า น่ะ นั่นหมายความว่า ใน ห้าร้อยเก้าสิบ คนเนี่ย เอาง่ายๆนะ ลบสองร้อยเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ ลบสองร้อย ก็จะเหลือประมาณสักเกือบๆสี่ร้อย สี่ร้อย เรียบร้อยครับ ทันตะ เพสัตวะ หายหมด อ่ะ ประมาณนั้น ถ้า ถ้า ถ้าบอกว่าน้องที่เลือกเภสัชแล้วเขาแปะสัตตะทิ้งไว้นะ ก็จะกินสัตตะหมดเลย นั่นหมายความว่า มันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ครับ จริงๆอาจจะไม่ถึง หกสิบสาม ด้วยก็ได้ นี่ หายแล้วเรียบร้อย หกสิบสาม ลงมาก็ เรียบร้อย ไม่มีตำแหน่งให้เราแล้ว ก็จะเหลือเอกชน เหลือแต่ของเอกชน อ่ะ อันนี้คือพูดตามสถิตินะ เป็นไง เห็นแล้วรู้สึกแบบ เออ เข้าใจทำไมน้องเครียด เออ ไป มันก็เลยเป็นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะครับ อ่ะ เราจะมาลองสรุปกันจากการวิเคราะห์ตรงนี้ อ่ะ น้องๆ สรุปเลยแล้วกันนะครับ อย่างรวดเร็ว อันนี้คือพี่ขอพูดเชิงสถิติก่อนนะ อ่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะเราจะมาวิเคราะห์พิจารณาตามหลักความจริงด้านล่างนะครับ ความจริงเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะ คือเฟ้อค่อนข้างแรง อ่ะ มาเจ จ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยน้องที่ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี สี่ร้อยสิบเจ็ด คนนะครับใช่แพทย์จุฬาศิรามาเนี่ยถ้าตามแบบสถิตินะมันจะรวมกันได้เป็น สี่ร้อยสิบแปด แต่ว่าเห็นเขาประกาศรับเพิ่มอยู่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตในเรื่องของการรับเพิ่มนะครับเพราะนั้นน้องๆที่ได้เนี่ยอ่าก็อาจจะมีโอกาสติดมากขึ้นนะครับอ่าประเด็นที่สองครับหมอทันตะรัฐเนี่ยรวมกันมันมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตำแหน่งอันนี้คือจากข้อมูลที่เขาประกาศมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีปรับข้อมูลก็คือเขาจะมีหลักการรับเพิ่มอีกนิดหน่อยพี่ว่ารับเพิ่มก็รับเพิ่มอาจจะไม่เยอะครับน้องๆประมาณน้องๆใช่น้องที่ได้หกสิบเก้าบวกไปเนี่ยมันจะมี หนึ่งพัน เจ็ดสิบสาม คนนะครับคาดการตำแหน่งหมอทันตะ โดยประมาณก็คือมันจะถอยลงมาจนถึง หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามสถิตินะอันนี้คือตำแหน่งก็จะหมดนะครับใช่อันนี้คือกรณีที่ทุกคนใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ อ่ามันมีด้วยเหรอครับมีครับอันนี้คือกรณีทุกคนใช้สิทธิ์ทั้งหมดแต่ในชีวิตจริงอ่ะน้องบางคนเขาอาจจะไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้คะแนนก็จะตกลงมาจากหกสิบเจ็ดก็จะร่วงลงมาอีกนะครับคำถามคือเฮ้ยมันมีด้วยเหรอพี่เอ่อที่เขาได้หมอแล้วเขาจะไม่เอาอ่ะมันมีน้องนะครับมันมีมันมี แต่มันมีไม่เยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันมีกรณีไหนนะครับอ่ะส่วนเภสัชเนี่ยรวมมันสี่ร้อย สี่ร้อยห้าคนนะครับคาดการณ์ก็คือคนที่พลาดหมอทันตาเนี่ยแน่นอนว่าธรรมชาติเขาก็จะเรื่องก็ต้องแปะเภสัชแปะติดเอาไว้อยู่แล้วล่ะน้องที่ได้คะแนนอ่าคะแนนค่อนข้างเยอะใช่ไหมซึ่งถ้าเขาแปะเภสัชติดไว้ตำแหน่งของเขาก็จะไปติดเภสัชนะครับแล้วก็จะไปยึดพื้นที่ตำแหน่งของเภสัชซึ่งจะทำให้ ตำแหน่งของเภสัชนะมันจะถอยลงมาอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ตามสถิติส่วนสัตวแพทย์ของรัฐเนี่ยมันมีประมาณหกร้อยหกสิบสอง คนนะครับหรือตำแหน่งครับถ้าทุกคนใช้สิทธิ์หมดก็คือเฮ้ยฉันเลือกเรียนสัตวะหมดหรือว่าฉันเลือกเรียนเภสัชทั้งหมดเนี่ยตำแหน่งของสัตวะเนี่ยมันก็อยู่ที่ราวๆ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นของเอกชนอ่ะอันนี้คือตามสถิติอ่ะเรามาพูดในชีวิตจริงบ้างน้องๆชีวิตจริงเนี่ยคนที่ได้คะแนนเยอะครับที่แบบว่าเจ็ดสิบบวกนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเขาจะเรียนหมอทุกคนนะเขาเขาสอบเพื่อบ่งบอกว่าเฮ้ยฉันสอบติดนะแล้วส่วนใหญ่เอ่อน้องส่วนใหญ่ที่คะแนนแรงพวกนี้ส่วนใหญ่ครอบครัวมีฐานะอยู่แล้วครับอ่ะฮะแล้วเขามักจะเรียนหรืออาจจะไม่เรียนหรืออาจจะ แบบไปเรียนเกี่ยวในเรื่องของพวกสายธุรกิจก็ มีพอสมควรนะครับแต่ว่ามีเท่าไหร่อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีไหมมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีน้องที่คะแนนถึงหมอแต่ว่าเขาไม่เรียนเพื่อสอบเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยฉันสอบติดนะเขาก็จะไปทำธุรกิจนะครับประมาณนั้นก็ไปเรียนสายธุรกิจอะไรประมาณนี้มีบ้างนะครับแต่ไม่เยอะหรอก <laughs> อันที่สองก็คือน้องที่ ถ้าไม่ใช่หมอไม่เรียนอันนี้มีพอสมควรนะครับส่วนใหญ่น้องที่แบบว่าถ้าไม่ใช่หมอคือถ้าฉันไม่ติดหมอฉันไม่เรียนนั่นหมายความว่าน้องคนที่แบบคะแนนแรงใช่ไหมอือฮึเช่นฉันได้หกสิบหกเนี่ย นะครับหกสิบหกเออสมมติถ้าหลุดหมอเนี่ยหกสิบหกเนี่ยเขาอาจจะไม่เลือกเภสัชไม่เลือกสัตตะครับก็ซิ่วใหม่ครับประมาณนั้นจริงๆมันมีนะที่แบบว่าถ้าไม่ใช่หมอก็คือฉันไม่เรียนนะครับอ่าส่วนใหญ่พฤติกรรมของน้องที่แบบไม่ใช่หมอไม่ใช่เรียนส่วนใหญ่จะเป็นน้องม หกที่คะแนนแรงครับ ใช่ม หกที่คะแนนแบบเอ่อหกสิบแปด ขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือคือคะแนนเขาแรงไงเขารู้ว่าถ้าเขาสอบใหม่เนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้คะแนนมากกว่านี้ นะครับ ประมาณนั้น โอเค ซึ่งถ้า pattern แบบนี้มีเยอะนะ น้องที่คะแนนแรงแล้วก็เอ่ออาจจะไม่ใช่หมอไม่เรียนก็คืออาจจะสอบใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นน้องที่ซิ่ว น้องที่ซิ่วหรือว่าน้องที่เขาซิ่วหลายแล้ว ส่วนใหญ่ก็คือได้ที่ไหนเขาก็จะเอาประมาณนั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่มันก็จะมีชื่ออ่ามันจะมีน้องซิ่วอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือน้องที่เรียนจบแล้วซิ่ว เรียนจบแล้วอ่ะ แล้วคะแนนแบบเอ่อหกสิบแปดเนี่ยเขาอาจจะเลือกหมอเท่านั้นครับ ก็คือเภสัชอะไรไม่เอาทันทันตะไม่เอา ก็คือเขาถือว่าเขามีงานทำแล้วอะประมาณนั้นคือเขาเขาจะเอาหมออย่างเดียว มันก็มีได้ แต่สองกรณีนี้เนี่ยพี่ว่าปริมาณก็อาจจะมากกว่าอันอันที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ยังคง ไม่เยอะอยู่ดีอะเออพี่ก็ว่าไม่ไม่มีไม่เยอะ อาจจะมีแต่มีไม่เยอะ แล้วก็น้องที่ไม่ใช่ทันตะแล้วก็ไม่เรียน อันนี้ก็มีเหมือนกันเคสเคสคล้ายๆกัน ก็คือคล้ายๆกับน้องม หกที่คะแนนแรงนะครับ แล้วก็น้องที่ถ้าไม่ใช่หมอหรือทันตะไม่เอาเลย คือเภสัชไม่ลงไปเลย ก็คือสอบใหม่เลย มีเยอะ อันนี้อันนี้เยอะเยอะอยู่นะครับน้องๆ คือเขาจะ cut off ก็คือถ้าไม่ใช่แพทย์ถ้าไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่ทันตะก็คือไม่เรียน นั่นหมายความว่าคะแนนเนี่ย ตัวคาดการณ์เนี่ยนะนั่นหมายความว่าน้องที่แบบว่าหลุดจากตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่เลือกเขาก็จะไม่เลือกเภสัชไม่เลือกสัตตะนะครับ ดังนั้นน้องที่คะแนนของอาจจะ เภสัชหรือว่าสัตตะที่แบบไม่ได้แรงมาก ก็จะมีโอกาสเลือกตำแหน่งตรงนี้นะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือค่อนข้างเยอะนะที่แบบเฮ้ยถ้าไม่ใช่หมอไม่ใช่ทันตะไม่เรียนนะครับ แต่แน่นอนจะมีน้องบางส่วนที่เขาเลือกแปะไว้นะครับ ซึ่งน้องที่แปะไว้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันว่าน้องเขาจะไงเรียนไปซิ่วไปไหมหรือว่าเขาจะอยู่บ้านแล้วก็ซิ่วก็คือมีเหมือนกันครับมีทั้งสองเวอร์ชันนะครับน้องส่วนใหญ่ที่อยู่บ้านแล้วซิ่วก็คือเขาไม่ชอบเภสัชอ่ะก็จะอยู่บ้านแล้วก็สอบหมอใหม่ ส่วนน้องที่เรียนไปซิ่วไปซึ่งส่วนใหญ่จะเรียนไปซิ่วไปนะเพราะว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็คือติดเภสัชมันก็โอเคแล้วได้รับหนึ่งอ่ะก็เรียนไปซิ่วไปเลยประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีพอสมควรเลยนะครับอ่ะมันจะมีน้องที่แบบว่าถ้าได้ทันตะหรือว่าหมอทันตะต่างจังหวัดไม่เรียนอันนี้มีเพราะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นน้องที่คะแนนแรง อ่ะคะแนนครับคะแนนแรงๆแล้วอ่ะเออถ้าได้ต่างจังหวัดฉันฉันไม่ไปหรือว่าอยู่ใกล้บ้านไม่ไป แล้วก็มักจะเป็นน้องม หก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าฉันแค่สอบครั้งแรกฉันยังไม่เคยซิ่วนะครับเขาจะลองซิ่วก่อนนะครับเผื่อได้ที่ดีกว่าเดิมนะครับส่วนถ้าเป็นน้องที่ซิ่วมาแล้วส่วนใหญ่ต่อให้ต่างจังหวัดต่างจังหวัดคือเขาเอาหมดอ่ะคือฉันซิ่วมาแล้วไงฉันเวลาแบบเสียเวลาไปแล้วอ่ะคือต่างจังหวัดคือเขาก็จะเอาหมดนะครับอันนี้คือพฤติกรรมส่วนใหญ่ที่พี่คุยกับน้องๆหลายคนนะอ่ะ แนวจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเอกชนไม่เรียน จ <laughs> ริงๆเพราะว่าไม่ไม่มีเงินเงินไม่ไหวนะครับอ่าก็คือส่งค่าเทอมไม่ไหวนะครับก็จะซิ่วใหม่เลยก็ส่วนใหญ่ก็คือเอกชนเนี่ยแทบจะ ส่วนใหญ่น้องๆก็จะ ยอมสอบใหม่เลยนะครับประมาณนั้นก็จะมีน้องบางคนที่เขามีกำลังในการเรียนก็โอเคก็เรียนไปแล้วก็ก็จะเหมือนกับเคสที่เมื่อวานที่น้องเขามาถามพี่ไงว่าเออจะเรียนเอกชนไปแล้วก็ซิ่วใหม่ดีไหมหรือว่าจะยังไงดีครับประมาณนั้นอ่ะโดยรวมแล้วพี่ว่าเออปีนี้ คะแนนค่อนข้างโหดนะเออแล้วก็เฟิร์มมากกว่าปีหกสามนะครับอืม เอาไงดีน้องๆครับพี่ว่าท้ายที่สุดแล้วน้องๆเขาก็เคาะธงแล้วล่ะก็คือเลือกที่ดีที่สุดนะแล้วก็ เอ่อท้ายที่สุดก็คือเตรียมซิ่วกันแล้วประมาณนั้นโอเคนะก็เหมือนกับหน้าปกเลยก็คือเออถ้าจะเฟอร์เยอะขนาดนี้ฉันเตรียมซิ่วก็ได้ฮะประมาณนั้นครับอ่ะซึ่งแน่นอนว่าสำหรับน้องๆที่วางแผนที่แบบดูแล้วเฮ้ยดูท่าทางคะแนนแบบก็เลือกไปนะส่วนจะผลลัพธ์จะเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยน้องๆมันไม่ได้หมายความว่าต่ำกว่า ต่ำกว่าหกสิบสามต่ำกว่าหกสิบเจ็ดจะไม่ได้หมอนะครับ มันก็มีโอกาสแต่มันน้อยแบบน้อยมากๆอ่ะเออใช่มันมีโอกาสน้อยมากก็เลยที่แบบว่าเป็นเคสที่พี่เล่าให้ฟังในชีวิตจริงอ่ะที่แบบน้องไม่เอาน้องซิ่วใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะดึงลำดับรันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหรือคนไหนที่แบบว่าเขามีแล้วแล้วเขาตัดสินใจดีอีกใหม่ก็คือเฮ้ยฉันสละสิทธิ์ดีกว่าไม่เอานะครับก็มีได้เพราะว่ามันกดยืนยันได้สองครั้งถูกไหมอ่ะประมาณนั้นเดี๋ยวลองดูปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้พี่ว่าน้องๆหลายคนเห็นแบบคะแนนมันขึ้นใช่ไหมเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอันนี้คือที่คุยกับน้องที่ได้คะแนนประมาณหกสิบแปดขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าเออมันเฟ้อแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากฉันอยากจะสอบใหม่หลายคนอยากสอบใหม่นะเพื่อที่จะได้ สถาบันที่ดีกว่าเดิมนะครับประมาณนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือ โดยรวมแล้วโดยส่วนใหญ่อะมันจะมากน้อยแค่ไหนนะครับประมาณนั้นถ้ามีน้องที่ว่าตัดสินใจสละสิทธิ์ไม่เยอะอ่ะคะแนนมันก็จะประมาณนี้น้องๆก็คือมันก็จะลงมาไม่เยอะนะครับอ่ะมาเรามาคุยในเรื่องของการเตรียมซิ่วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่อาจจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้เอาแบบเบื้องต้นก่อนนะครับน้องคนไหนที่แบบเห็นแล้วรู้สึกโอ้พี่ท้อแท้จังเลยนะครับอ่ะน้องที่วางแผนจะซิ่วนะของพี่เนี่ยจะมี main story นะครับแล้วก็คลิปติวฟรีประมาณยี่สิบคอร์สใช่ keyword ของการซิ่วให้สำเร็จนะพี่บอกเลยแล้วกันนะครับก็คือน้องจะต้องรีบจบเนื้อหา อันนี้ไม่ว่าน้องจะอยู่บ้านหรือว่าจะเรียนไปซิ่วไปนะน้องต้องรีบจบเนื้อหาแล้วน้องจะต้องมีเวลาลุยโจทย์สี่เดือนนะครับสี่เดือนนี่คือทำโจทย์อย่างเดียวเลยนะครับเป้าหมายของเราก็คือการที่น้องได้คะแนนแรงอ่ะส่วนใหญ่ก็คือลุยโจทย์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็พวกกลยุทธ์สอบติดแล้วก็พวกซีรีส์พิเศษอันเนี้ยดูได้นะซีรีส์พิเศษของพี่ลงไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยว ซีรีส์พิเศษน่าจะเป็นหน้านี้เออเนี่ยซีรีส์เด็กซิ่วนะมีหกคลิปอ่ะไปตามดูได้ไปกกดูได้นะครับโอเคนะส่วนน้องคนไหนที่แบบว่าเอ่อพลาดเพราะว่าไม่เกินสามสิบอ่ะ ใช่ก็ไปดู อี พี หกนะครับ นะครับว่าจะซิ่วยังไงให้สำเร็จนะ น้องคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าโอ้โหจิตใจแบบท้อแท้จังเลยอ่ะน้องไปตามดูอันนี้ให้ได้ เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้ที่พี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะเป็นคลิปฮิวฮิวใจแล้วกันนะ สำหรับน้องมหกที่พลาดสำหรับน้องซิลที่พลาดอีกแล้วแล้วก็น้องที่เรียนจบนะครับมันก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับก็คือจริงๆก็คือน้องไม่ว่าน้องจะเป็นระดับชั้นไหนก็คือดูให้ครบไปเลย ทุกอันนะครับเพราะว่าให้รู้ว่าถ้าเราสอบไม่ได้แล้วอนาคตมันจะประมาณไหนอ่ะเออประมาณนั้นนะครับใช่แล้วก็กลุ่มซิ่วอ่ะมีแล้วนะน้องๆกลุ่มซิ่วใครอยากเข้าก็คือทักมาทักไลน์มาขอเข้ากลุ่มซิ่วได้นะครับเอ่ออันนี้ก็ง่ายๆเลยคือเข้ากลุ่มซิ่วคืออยู่ในกลุ่มได้จนกว่าน้องจะซิ่วติดเลยนะประมาณนั้นก็น้องหลายคนก็เอ่ออยู่หลายรอบแล้วก็น้องหลายคนก็สอบติดไปแล้วนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงอยากซิ่วใหม่นะอ่าน้องๆก็คือไปพิมพ์พิมพ์ได้นะประมาณนั้นเดี๋ยวจะมีพี่แอดมินกดเข้าอ่ะซึ่งส่วนใหญ่พี่ก็จะเออพี่ก็จะกดรับเข้าเองอ่ะแหละประมาณนั้นนะครับ โอเคโอเค เอาละมาซิ่วให้สำเร็จนะครับคนไม่เก่งเนี่ยติดหมอได้น้องๆมันจะมีทั้งหมดสอง pathway นะครับ โอเคนะหลายคนนะครับที่สอบปีนี้เราพลาดเนี่ยก็คือพลาดไอ้คณิตกับไอ้ฟิสิกส์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ คำถามส่วนใหญ่เลยทำไมเด็กไทยไม่เก่งคณิตแล้วก็ฟิสิกส์นะครับอ่ะน้องดูสองรูปนี้แล้วน้องคิดว่าไง กลายเป็นคลิปสอนไปแล้วนะเนี่ย โอเคอย่างแรกก่อนเลยก็คือการที่เราไม่เก่งฟิสิกส์ก็คือตอนที่เราเรียนอะ ความยากมันประมาณสักสาม อืมตอนสอบอะ ความยากมันประมาณแปดเก้าครับ ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือมันข้ามเกินไปอ่ะ ใช่เราต้องการอันดับความยากระดับห้าหกอ่ะเพื่อมันเป็นเนี่ยความยากระดับห้าหกเพื่อมันจะเป็นบันไดที่ก้าวสู่ครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละสำคัญมาก นั่นหมายความว่าน้องต้องฝึกลุยโจทย์อ่ะประมาณนี้นะครับมากเพียงพอดังนั้นถ้าเราอ่านแต่เนื้อหาอย่างเดียวแล้วก็โดดไปโจทย์เลยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยน้องๆมันจะมันจะไปไม่ได้อ่ะเออคะแนนมันจะไปไม่ได้คือมันจะก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้เพราะเราจะประยุกต์อะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะไม่เข้าใจคือประสบการณ์อาจจะไม่พอไงประมาณนั้นเราจะต้องโจทย์เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่จะซิ่วนะบอกเลยนะโจทย์นะครับ เอาละ pathway ที่ไม่เก่งนะน้องมีสองสองอย่างหนึ่งเส้นทางที่หนึ่งก็คือเปลี่ยนจากไม่เก่งให้เป็นคนเก่งแล้วก็ เหลืออันหนึ่งก็คือไม่ได้เก่งอะไรก็แค่อ่านตรงได้นะครับติดได้สองอันอันนี้ที่พี่เห็นแล้วบางคนก็คือไม่ได้เก่งแต่ติวตรงก็ติดกับบางคนก็คือจากไม่เก่งก็อ่านเยอะมากเก่งแล้วก็สอบติดนะครับอ่ะส่วนใหญ่น้องก็อยากจะเป็น pathway สองใช่ไหม pathway สองอะคลิปพี่จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเวลาน้องแบบไม่ต้องอ่านสเปซสปะนะอ่ะตัวอย่างของจริยธรรมง่ายๆเลยกันขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเออน้องคนไหนที่ ได้จริยธรรมน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ พี่แนะนำคอร์สความถนัดแพทย์นะครับประมาณนั้น อาจจะได้สองร้อยหรือคนไหนที่แบบว่าไม่ถึงสองร้อยอ่ะก็แนะนำนะเพราะว่าไอ้เอ่อถ้าจับหลักได้พี่ว่ามีโอกาสที่จะถึงสองร้อยได้นะครับนะครับเออน้องหลายคนก็ฝึกโจทย์ไม่พอเออประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ในปีหกแปดเนี่ยข้อสอบความถนัดแพทย์คล้ายๆกับข้อสอบความถนัดแพทย์รุ่นเก่านะใช่ตั้งแต่ปีหกสามลงไปเออมันเหมือนกับย้อนกลับเอาข้อสอบเก่ามาออกใหม่นะครับประมาณนั้นอ่าโอเคอันนี้คือจริยธรรมประมาณนั้นนะถ้าน้องที่จับหลักได้ก็จะตอบได้แต่ถ้าน้องที่แบบไม่รู้หลักก็จะมึนๆหน่อยเพราะว่ามันเหมือนใช้ทุกข้อใช่ไหมครับอ่าอันนี้อันนี้พี่ไม่เฉลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็แน่นอนว่าเอ่อคอร์สเรียนของพี่จะมีคอร์สติวฟรีอยู่ใน YouTube ไปเรียนได้นะครับแล้วก็เน้นตรงประเด็นนะครับส่วนคนไหนที่แบบว่าเอ่อที่พลาดแล้วรู้สึกว่าเนื้อหาไม่แน่นเนี่ย ก็พี่ก็จะแนะนำไอ้ตัวคอร์สสิบสองอีงานเร่งจบในสี่สิบห้าวันใครที่ไม่แม่นอังกฤษก็ ลงได้ครับคอร์สสรุป grammar มหนึ่งยันมหกเลยนะครับแล้วก็เน้นที่เอาไปใช้จริงนะครับเราจะไม่แบบน้ำนะเราจะได้เนื้อเนื้อเป้าหมายก็คือสอบ A level คะแนนแรงๆนะครับอ่ะประมาณนี้ เอาละ ตอนนี้น้องซิ่วหลายคนก็มาปรึกษาพี่เรื่องซิ่วแล้วนะประมาณนั้นเออก็เยอะอยู่โอเคแล้วก็น้องเขาก็ขอแบบพี่ครับอย่าเพิ่งขึ้นราคานะครับเออคอร์สของพี่เนี่ยมันจะเป็นคอร์สของเอ่อคอร์สตัว Big Set ของน้องซิ่วที่เขานิยมลงกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับส พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็คือจะรวมสี่อันนี้ อี อาร์ เร่งจบในสี่สิบห้าวัน ความถนัดแพทย์นะฮะลุยโจทย์ปีหกสี่ หกห้า หกหกนะครับแล้วก็คอร์สสรุป grammar ประมาณนี้โอเคอ่ะตอนนี้ก็คือเอ่อพี่ยังไม่ขึ้นราคาละกันนะครับน้องคนไหนเผื่อสนใจก็ก็รีบทักมาละกันเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาช่วงที่แบบว่าอัปเดตคอร์สใหม่ก็จะขึ้นราคาก็คือราคานี้จะไม่ได้แล้วนะครับอ่าช่วงนี้ก็คือถ้าน้องคนไหนที่เอ่อสั่งคอร์สมาพี่ก็จะเพิ่มตรงนี้ให้ด้วยละกันเพราะว่าน้องอยากจะคุยอยากจะหาคนคุยเพื่อแบบว่าเยียวยาบาดแผลทางจิตใจแล้วก็วางแผนในเรื่องของการสอบซิ่วด้วยนะครับโอเคน้องคนไหนที่แบบสั่งไอ้ Big Set ตัวเนี้ยตัวนี้เขาจะเรียกว่า Big Set นะอ่าน้องจะได้สิทธิ์ในการคุยกับพี่นัทเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะวางแผนให้เลยผ่านซูมประมาณสี่สิบนาทีนัดนัดวันนัดเวลาได้วางแผนเลยแล้วก็วางแผนใหม่ก็คือปีนี้พลาดไม่เป็นไรเราสอบใหม่ปีหน้าต้องดีกว่าเดิมนะครับโอเคโดยรวมประมาณนี้อ่ะอันนี้คือจะเป็นตัวอย่างของเอ่อน้องที่สอบติดแน่ๆปีนี้เขาได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองนะใช่น้องคนนี้เขาลงตัวลุยโจทย์พี่ไปนะมันก็เลยเป็นพิสูจน์แล้วว่าที่น้องส่วนใหญ่ที่สอบติดอ่ะก็คือลุยโจทย์หนักๆครับน้องคนนี้เขาลุยโจทย์แล้วก็วนหลายๆรอบนะประมาณนี้เนี่ยคะแนนแรกเลยก็คือเอ่อคะแนนเฟ้อมากครับพี่หนูอยากขอบคุณนะถึงมันจะเฟ้อใช่ไหมก็ได้ตามหวังก็คือขอบคุณที่พี่แบบว่าทำเฉลยปีก่อนๆให้คือ keyword ของน้องเขาก็คือเขาก็มีเอ่อข้อสอบเก่าของเขาอยู่แล้วนะครับใช่แต่ว่าจริงๆเขามาเรียนเพื่อเอาตรงเนี้ย trick ในการจดหลังดูโจทย์แล้วก็ทำให้ข้อสอบทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนั่นเองประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คือความถนัดแพทย์ตัวใหม่ของปีหกเจ็ดนะครับ บี แมท ซึ่งปีหกแปดมันไม่ออก บี แมท ไงเออแต่ว่ามันก็อาจจะเอามาออกได้ในปีหกเก้านะครับสำหรับใครสนใจก็นั่นได้ละกันนะครับแล้วก็วิธีในเรื่องของการทำโจทย์น้องจะต้องบันทึกด้วยนะครับเนี่ยบันทึกลงในแบบนี้เช่นข้อหนึ่งออกอะไรสูตรที่ใช้อะไรหลักการแก้ปัญหาเพื่อเอาไว้ทบทวนตอนใกล้สอบได้อ่ะโดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ค่อยลงให้ละกันโอเคโดยรวมก็คือคะแนนน่าจะน่าจะน่าจะเฟ้อค่อนข้างหนักครับแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นนะน้องๆเพราะว่าบางทีก็คือบางคนก็เอ่อมันต้องรอลุ้นไงประมาณนั้นดูผลเลยดีกว่าเออเลือกไปเลยอยากเลือกอะไรก็คือตามสิบอันดับที่พี่สอนไปอยากเลือกอะไรเลือกไปเถอะแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยวางแผนต่อว่าเราจะเอายังไงดีนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆ